สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ก็เป็นไปตามที่เราประเมินไว้นะคะ ก็สอดคล้องกับนักวิเคราะห์หลายแห่งที่เมื่อวานนี้นะคะ เราก็ชี้ว่า S&P 500 เห็นสัญญาณของการพักฐานนะคะ ตามที่เมื่อวานที่เราอัปเดตไป โดยตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ก็มีการปรับตัวลดลงมา S&P 500 ปรับตัวลดลงมา 1.37% ยืนต่ำกว่า 5,000 จุดแล้วนะคะ มายืนที่ 4,953 จุด ส่วนค่า VIX ก็ค่าความผันผวนนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาพุ่งสูงสุดตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งจากฟิวเจอร์ตอนนี้ค่ะเรายังคงเห็น OI นะคะ หรือ Open Interest ที่ส่งสัญญาณในการ short position ของ S&P 500 อยู่ค่อนข้างมากนะคะ ก็อาจจะให้ระมัดระวังสำหรับการลงทุนใน S&P 500 นะคะ ก็ตามที่เราแจ้งไปเราอยากให้ขายทำกำไรออกมาก่อนหน้าแล้วค่ะ ทั้งนี้ค่ะปัจจัยกดดันนอกจากเรื่องของ valuation ที่ค่อนข้างแพงนะคะ ในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วนะคะ ยังมีการประกาศตัวเลข CPI ค่ะ ที่ถือว่าออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะทำให้ก็ปิดโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ ในเดือนมีนาคม และน้ำหนักตอนนี้ค่ะ ก็มาให้ในเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม และกันยายนค่ะ ก็สอดคล้องกับที่เราประเมินไว้นะคะ ว่าเราเชื่อว่าการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกค่ะ อาจจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนะคะ ตัวเลข CPI รายเดือนค่ะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมามากกว่าที่คาดไว้นะคะ อยู่ที่ 0.3% แล้วก็ Core CPI ยืนที่ 0.4% โดยหากเทียบรายปีค่ะ CPI ยืนที่ 3.1% มากกว่า 2.9% ที่ประเมินไว้ และ Core CPI ค่ะ อยู่ที่ 3.9% มากกว่า 3.7% โดยไฮไลท์สำคัญค่ะ ก็คือตัวของ Super Core นะคะ หรือ Core Service Ex Housing นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.7% ถือว่ามากสุดตั้งแต่เมษายนปี 2022 และใน Category ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวที่มีความหนืด หรือว่าเงินเฟ้อที่มีความหนืดอยู่ค่อนข้างมากนะคะ ก็คือ Hospital Service ค่ะ ทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีนะคะ ยังยืนอยู่ที่ประมาณ 6.7% รวมถึง OER นะคะ หรือว่า Owner Equivalent Rent นะคะ แม้ว่าจะชะลอตัวลงมาจาก 6.3% มาที่ 6.2% แต่ก็ถือว่ามีความหนืดค่อนข้างมากเลยนะคะ ในขณะที่ Rental ค่ะ ของ President เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 6.1% ทำให้ภาพรวมทั้งหมดค่ะ Core Goods เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมา 0.3% นำโดยราคาพลังงานนะคะ หรือน้ำมันนั่นเองนะคะ ในขณะที่ Core Service ค่ะ ปรับตัวบวกมา 5.4% ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจาก Hospitality Service นะคะ แล้วก็ Rental ก็เลยส่งผลให้ข้อสรุปของสหรัฐก็คือเงินเฟ้อยังมีความหนืดอยู่นะคะ โดยเฉพาะภาคบริการและก็ค่าเช่าที่ยังอยู่ในระดับสูง แล้วก็เลยส่งผลให้ปิดประตูเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดยังรอตัวเลข Retail Sale นะคะ ในวันพฤหัสแล้วก็ PPI ในวันศุกร์ รวมถึงตัวเลข PCE ค่ะ ที่จะมีการประกาศในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นวันเดียวกับที่ทาง BEA ค่ะ จะมีการปรับเปลี่ยนประกาศนะคะ การปรับเปลี่ยน benchmark ในการวัด CPI นะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนมากก็ให้น้ำหนักกับประเด็นนี้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าในส่วนของค่าเช่าค่ะ จะมีการ adjust หรือ revise down ลงมาแล้วค่ะ ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อย Morgan Stanley ค่ะ เขาชี้ว่าจากตัวเลข CPI ล่าสุดค่ะ ทำให้ Core PCE นะคะ อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 0.29% และทำให้ Core PCE ค่ะ เร่งตัวขึ้นมา แตะที่ 2.1% ในรอบ 3 เดือน แล้วก็ในแตะที่ 2.2% ในรอบ 6 เดือนนะคะ ซึ่งก็ใกล้กับระดับเป้าหมายของเฟดค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมาติดตามกับประเด็นนี้กันอีกครั้งในช่วงปลายเดือนนะคะ ส่วนทาง UBS Global Wealth Management ค่ะ เขาก็ชี้ว่าแนวโน้มพื้นฐานค่ะ ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ย ปีนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับการลงทุนนะคะ ดังนั้นค่ะการพักฐานของตลาดถือเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็เชื่อว่าสัญญาณเราจะเชื่อว่าจะเห็นสัญญาณขาขึ้นของตลาดหุ้นอีกครั้งได้นะคะ ในช่วงการลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของเฟดในไตรมาส 2 นี้ค่ะ แต่จากเงินเฟ้อที่สูงกว่าคาดนะคะทำให้ bond yield ค่ะ ก็มีการสะท้อนกลับมานะคะ เร่งตัวขึ้นมาแตะที่ระดับ 4.32% สำหรับ 10 year นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามากกว่ากรอบที่เราประเมินไว้นะคะ ในขณะที่ 2 year ค่ะ บวกมา 18 basis point นะคะ ยืนที่ประมาณ 4.66% ทำให้ earning yield gap เนี่ยถือว่าแคบลงก็กดดันสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะตลาดหุ้น แล้วก็ดันให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าขึ้นแตะที่ระดับ 104.76 ค่ะ ก็กดดันราคาทองคำไปด้วยนะคะ ราคาทองคำก็แตะที่ 2,003 เหรียญต่อทรอยออนซ์ในขณะที่ราคาน้ำมันค่ะทรงตัว WTI ยืนที่ 77 เหรียญ Brent ยืนที่ 82 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวลดลงนะคะกว่า 1%ส่วนเช้านี้เอเชียส่วนมากก็จะยืนในแดนลบนะคะ ดอลลาร์แข็งค่าจะ ดอลลาร์ก็มีการแข็งค่านะคะ จากประเด็นเรื่องของดอลลาร์ที่มีการแข็งค่าแล้วก็bond yield ทั่วโลกเนี่ยก็เร่งตัวตามสหรัฐนะคะ ก็กดดันตลาดหุ้นค่ะ ดัชนี Golden Dragon นะคะของจีนที่ listed ในตลาดสหรัฐนะคะ ก็มีการปรับตัวลดลงมา 2.7%นะคะ ถือว่าเป็นการลดลงครั้งแรกครั้งใหญ่นะคะ ที่สุดในรอบเกือบ 1 เดือน เนื่องจากว่าฮ่องกงจะเปิดมากลับมาเปิดดำเนินการในวันนี้นั่นเองนะคะ ส่วนค่าเงินเยนค่ะ ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ ก็หลุดมาทะลุ 150 เยนต่อดอลลาร์ไปแล้วนะคะ ล่าสุดในเช้านี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นปัจจัยที่กังวลมากกว่า จะเป็นปัจจัยบวกนะคะ จากการอ่อนค่าของเงินเยนที่จะก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของการส่งออกทำให้มีเม็ดเงินเข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดเกิน 150 เยนต่อดอลลาร์นะคะ ก็อาจจะเป็นความกังวลมากกว่า ซึ่งนักวิเคราะห์เขาก็มองว่า BOJ ค่ะ อาจจะต้องใช้การแทรกแซง หรือไม่ก็ประกาศการจะใช้มาตรการตึงตัวทางการเงินนะคะ เร็วกว่าที่คาดไว้ เพื่อพยุงไม่ให้ค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงไปกว่านี้นะคะ โดยค่าเงินเยนค่ะ 2 ปีนี้เนี่ยอ่อนมา 23%แล้ว และปีนี้ค่ะตั้งแต่ต้นปีมาก็อ่อนมา 6%แล้วนะคะ ซึ่งก็มากกว่าค่าเงินยูโรที่ 3.5%นะคะในการอ่อนค่าก็ถ้าเทียบในประเทศพัฒนาแล้ว ถือว่าญี่ปุ่นอ่อนค่ามากที่สุดนะคะรองลงมาก็คือยูโรนั่นเองค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ เรายังคงชอบดอลลาร์นะคะ ที่เราประเมินไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ให้เข้าซื้อในลงทุนในตัวของบอลสหรัฐต่อนะคะ โดยการที่bond yield เร่งขึ้นมาขนาดนี้ก็เป็นจังหวะที่เหมาะสมสำหรับการเข้าลงทุนในบอลสหรัฐนะคะ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ก็แนะนำให้ขายทำกำไรนะคะ แล้วก็อาจจะ allocate เงินไปยังเอเชียเพิ่มเติมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามซึ่งสามารถติดตามการอัปเดตได้ทุกวันในตอนเช้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะคะของทาง utrade.com by UOBK เหียนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ